พี่โก๊ก
ว่า
เพื่อนจะทำประกันอะ
อ่ะดีสิอายุน้อยๆเบี้ยถูก
แต่เพื่อนเป็นเบาหวาน
ๆฮะ อายุแค่เนี้ยนะเบาหวานเท่าไหร่เนี่ย
ห้าร้อย
ห้าร้อย
อืม
ทำไม่ได้ละจ้ะ
จริงเหรอ
จริงไม่งั้นมันจะมีคำนี้เหรอรวยแค่ไหนถ้าสุขภาพไม่ดีก็ทำประกันไม่ได้
กระจ่าง
จบนะ
โอเคค่ะวันนี้นะคะเราก็มาพูดถึงเรื่อง
ถ้าจะทำประกันสุขภาพเนาะโรคอะไรบ้างที่บริษัทไม่
ไม่รับทำประกันเลยอ่า
อืมแอมว่าโรคอะไรบ้างในความเข้าใจของน้องที่ไม่รับแน่นอนเลยอะ
ไม่รับแน่นอนเลยอย่างแรกคือโรคหัวใจ
อืมใช่
มะเร็ง
อืม
โรคไต
แน่นอน
แล้วก็ เอดส์
ถูกแล้วก็ล่าสุดของเพื่อนแอมเลย
เบาหวาน
ใช่ห้าโรคนี้แน่นอนเลยนะที่แบบคนก็เป็นเยอะด้วยแล้วก็ถ้าเป็นแล้วไม่รับทำประกันสุขภาพแน่นอนแต่ก็ยังมีอีกหลายโรคเลยนะที่ถ้าเป็นแล้วก็ไม่รับทำประกันเลยเหมือนกันก็คือโรคหลอดเลือดในสมองไม่ว่าจะเป็นตีบตันหรือว่าแตก
อืม ใช่ อืม
ก็คือไม่รับแล้ว
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับหลอดเลือดในสมอง
ใช่ก็คือไม่รับแล้วเหมือนกันนะคะแล้วก็เมื่อกี้แอมบอกไตไปแล้วถูกไหมตับ
ไม่รับ ตับ
ตับก็ไม่รับแล้วเหมือนกัน
ไตวาย ตับวายตับแข็ง
แข็งอ่าไม่รับแล้วนะคะแล้วก็โรค
อืม
เอส แอล อี อันนี้ก็คือถ้าเป็นก็ไม่รับทำประกันสุขภาพแล้วเหมือนกัน
ค่ะ โรคนั้นด้วยเปล่าโรคลมชักอ่ะ
นะคะ ลมชักใช่บางคนเป็นตั้งแต่เกิดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่แล้ว
ลมชักอ่ะมันก็เหมือนเป็นโรคประจำตัวติดตัวมาอยู่แล้วอะนะก็ไม่รับทำประกันแล้วเหมือนกันนะคะ
ใช่ แล้วก็อันนั้นด้วยปะอัมพฤกษ์อัมพาต
เอามา ใช่เอามาอัมพาตก็ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วไงก็ไม่รับแล้วนะคะเพราะมันเป็นถ้าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอ่ะมันจะมาจากหลอดเลือดส่วนใหญ่นะ
อืม ค่ะ อือฮึ
แต่มันก็จะเป็นโรคที่แบบต่อเนื่องกันมานั่นแหละเนาะความจำเสื่อมอัลไซเมอร์
อื มอัลไซเมอร์ก็ไม่รับนะคะ
ใช่อย่างที่บอกแล้วเนาะทำประกันไว้ตั้งแต่เรายังสุขภาพดีอายุน้อยๆ
แล้วก็อันนั้นด้วยพี่กุ๊ก
อืม
ถุงลมป่องโพงโป่ง
ถุงลมโป่งพองเออ
โป่งพอง
ใช่โรคนี้โรคนี้ก็อารมณ์เหมือนอารมณ์เหมือนลมชักคล้ายๆมั้งไม่รู้พี่ก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้แต่ว่าโรคเนี้ยเด็ก
อืม
จะชอบเป็นในเด็กนะ
ใช่ใช่ใช่
เออจะเป็นในเด็กแบบบางคนก็คือแรกเกิดก็ก็เป็นเลยก็มี
โดยทั่วไปส่วนใหญ่โรคที่ไม่ค่อยรับประกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกิดในเด็กด้วยเหมือนกันนะตั้งแต่เด็กอะอย่างเช่นแบบโรคหัวใจอะโรคหัวใจก็สามารถเกิดในเด็กได้หัวใจรั่วอย่างเงี้ยอืมมีอีกกรณีหนึ่งด้วยนะ
ใช่ ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง อืม
รับประกันแต่ยกเว้นโรคนั้น
อ่าใช่อันนี้
อ่า
อันนี้น่าสนใจเพราะว่าบางคนก็จะแบบเอ๊ะถ้าฉันเป็นนั่นฉันเป็นนี่ฉันยังทำประกันสุขภาพได้ไห่ม
ใช
จริงๆแล้วต้องปรึกษาตัวแทนแหละเพราะบางทีเขาก็จะคัดกรองให้เบื้องต้นแล้วว่าถ้าคุณเป็นเนี่ยคุณทำไม่ได้แน่นอนถึงคุณจะมีเงินแค่ไหนก็ทำไม่ได้ค่ะ
อืม อืม แต่ก็แล้วแต่บริษัทด้วยนะแล้วแต่ฝ่ายพิจารณาของบริษัท
อืม ใช่ใช่อย่างถ้าอันที่น้องแอมบอกว่าอันที่รับประกันแต่ยกเว้นเนี่ยอันไหนที่แอมคิดว่า
อืม
น่าจะรับนะแต่ว่ายกเว้นอันเนี้ยที่คุณเคยเป็นมาก่อน
อื ม พวก ก้อนเนื้องอกไหมพี่กุ๊กเพราะโดยส่วนใหญ่อะลูกค้าหรือว่าคนไข้อะบางคนก็ตัดออกไปแล้วไงเออ
อืม อื ม ใช่ถูกต้องเพราะอืม
พวกก้อนเนื้องอกพวกริดสีดวง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยอืมถุงน้ำ
ใช่ใช่แต่เป็นโรคที่พวกพวกเนี้ยเป็นโรคที่มีโอกาสจะกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นนะคะถ้าคนที่มีประวัติการรักษาว่าเคยเป็นริดสีดวงเคยผ่าตัดก้อนเนื้ออะไรสักอย่างออกไปเคยเป็นถุงน้ำในนิ่วในอะไรต่างๆอย่างเงี้ยที่เอาออกไปแล้วอ่ะคนพวกนี้นะคะสามารถสมัครทำประกันสุขภาพได้แต่จะมีข้อยกเว้นก็คือเขาจะไม่คุ้มครอง
อืม ไม่คุ้มครอง
โรคเหล่านี้ถ้าเกิดเกิดขึ้นกับคุณอีกเนาะ
โรคใช่
แล้วก็ยังมีอีกเยอะเลยนะ มีไขมันพอกตับด้วย
อืม
นะคะ แล้วก็อะไรอีก
โรคพวกนี้บริษัทคาดคะเนไม่ได้ว่ามันจะกลับมาอีกไหมถึงคุณจะตัดออกไปแล้วก็ตาม
อืม ใช่ถูกต้องโรคกระเพาะอักเสบอ่ากระเพาะคนเป็นกระเพาะเป็นแล้วเป็นอีกอยู่นั่นแหละถ้าเกิดว่าไม่ปรับพฤติกรรมตัวเองนะคะเพราะฉะนั้น
อืม อืม อีกอีกอันนึงก็น่ากลัวเหมือนกันนะโรคไทรอยด์
อืม ไทรอยด์อ่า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 
ไทรอยด์บริษัทรับแต่ว่ายกเว้นไทรอยด์
อืมใช่ใช่ความดัน
อืม อ่า
เส้นเลือดขอดอย่างเงี้ยใช่ไหมความดันนี่คือเป็นประเด็นนะว่าบางคนคิดว่าเป็นความดันแล้วฉันทำประกันไม่ได้แล้วอ่ะลองส่งมาก่อนนะเพราะบางคนเป็นความดันความดันแต่ดูแลตัวเองดีก็มีแบบกินยาต่อเนื่องรักษาต่อเนื่อง
ใช่ อืม ใช่ใช่
ส่งประวัติเนี่ยเข้าบริษัททำได้นะ อ่า
อืมแล้วก็โรคหอบหืด
อืม
โรคผิวหนัง
อ่าแล้วก็มีไขมันในเลือดสูงด้วย
อืม
ก็ยังทำได้นะ
โรคกลุ่มพวกนี้นะคะก็จะเป็นโรคที่บริษัทรับประกันแต่ยกเว้นที่จะคุ้มครอง
อืม อืม อืมแล้วทีนี้มันจะมีคำถามนี้ต่อมาว่าอ้าวรับประกันโรคอื่นๆแต่ยกเว้นโรคที่เราเป็นอยู่แล้วถ้าเกิดเราทำไปสักสองปีสองสามปีแล้วเราไม่เคยเป็นโรคพวกนี้อีกเลยล่ะถ้าอย่างนี้แล้วบริษัทจะทำยังไง
นะคะ
อ่าน้องแอมคิดว่าบริษัทจะทำยังไง
พิจารณาใหม่เหรอ
อืมเราอะสามารถทำเรื่องเข้าบริษัทได้ว่าเนี่ยเราทำประกันกับคุณอะมาสองปีสามปีสี่ปีห้าปีแล้วนะเรายังไม่เคยกลับไปเป็นโรคที่เราเคยเป็นเลยเราขอให้คุณเนี่ยคุ้มครองเราได้ไหมหากเราเป็นโรคพวกนี้อีก
อืม
ตัวเนี้ยสามารถทำเข้าบริษัทได้นะคะไม่ว่าคุณจะถือบริษัทไหนก็ตามนะ
อืม ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นก็คือมันอยู่ที่การดูแลสุขภาพของคุณนั่นแหละ
ใช่
ยิ่งโดยเฉพาะช่วงนี้
โอเค
ลองโควิดไงน้องแอม
อืมลองโควิดทุกคนแบบอาจจะยังไม่รู้นะ
อืม อืม
ว่าแบบว่าเฮ้ย หลายๆอย่างอะตามมาตามมาอย่างเช่นโรคซึมเศร้า
อืม อืม
โรคซึมเศร้าไม่พอนะอะไรอีกพี่กุ๊ก
เบาหวาน
อืม
เนี่ยเห็นข่าวเลยอืม
หลายคนอาจจะยังไม่รู้ ว่าคือเอ่อภาวะลองโควิดสามารถทำให้คุณเนี่ยเป็นเบาหวานได้
ใช่ เนี่ยถ้าเกิดคุณยังเป็นคนที่ยังรอดทุกซีซั่นแล้วยังไม่เป็นโควิดนะ คุณมองข้ามไปเลยเรื่องที่ประกันจะคุ้มครองโควิดไม่คุ้มครองโควิดอ่ะ เพราะโลกนี้มันเป็นของรัฐบาลไปละ
อืม
นะคะ คุณมองถึงโลกอื่นๆดีกว่า ที่มันมีคู่กับมนุษยชาติมาทุก <laughs> ทุกภพทุกชาติแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ให้มันคุ้มครองตัวนั้นดีกว่า
ใช่
นะคะ เพราะว่า อืมอันตรายมาก
เนี่ยถึงอยากจะให้ทุกคนน่ะ ทำประกันสุขภาพที่มันคุ้มครองครอบคลุมหมดทุกโรค
อืม ใช
ที่มันช่ว่ยจ่ายค่ารักษาให้คุณได้ไม่ใช่แค่โควิดอ่ะ
ใช่ ถูกต้อง
อืมเพราะ
บางคนเนี่ยช่วง สองสาม ปีเนี่ย ตัดสินใจซื้อเพราะโควิดกันเยอะแหละ
ใช่แต่อย่าลืมว่าเอ่อหลังๆที่จะตามมาลองโควิดอ่ะ
อืม
ตามมาด้วยโรคอื่นๆอีกเยอะแยะนะ
อืม ใช่ แล้วก็อยากจะ information อีกเรื่องนึงก็คือคนที่เป็นโควิดแล้ว
อืม
แล้วอยากจะมาทำประกันสุขภาพอ่ะ อันนี้ก็อยู่ในกลุ่มที่รับประกันแต่ยกเว้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่เป็นโควิดอ่ะ ตัดสินใจเถอะ เนาะ อืม
บางบริษัทอะพี่กุ๊กใครเป็นโควิดมาแล้วอะเป็นโควิดมาปุ๊บมันจะมีเลยรับประกันนะแต่ยกเว้นโควิดและภาวะแทรกซ้อนจากโควิด
อืม อืม เออ
อืม
นั่นแหละประเด็นมันอยู่ตรงนี้นี่แหละ
นั่นแหละ
ตอนนี้ก็เลยเหลือจำนวนคนน้อยมากที่ยังไม่ติดโควิดนะคะ ส่วนใหญ่ตอนนี้คนที่รอทำประกันก็คือคนที่รอหลังคนที่รอดจาก
ใช่
เอ้ยไม่ใช่ คนที่เป็นโควิดมาแล้วทั้งนั้น แล้วก็รอระยะเวลานะคะ
ใช่
ที่จะสมัครประกันได้ เห็นไหม ถ้าไม่เกิดเรื่องก็ยังไม่นึกถึงนะ
อืม
ประกันก็อย่างนี้แหละ ก็จะต้องแบบเกิดเรื่องอะไรก่อนนะคะ เราถึงจะนึกถึงมันนะคะ
เพราะฉะนั้นอย่ารอให้ติดแล้วค่อยคิดจะทำประกันนะคะทุกคน
อืม ใช่แล้วค่ะ แล้วยิ่งถ้าเกิดแจ็คพอตไปเจอโรคร้ายอะไรขึ้นมาแล้วทำประกันไม่ได้แล้วก็
สวยเลย
ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเนาะ มีเงินเยอะแค่ไหน
มีเงินเท่าไหร่ก็หมด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็วันนี้เราก็ถือว่าเอาสาระดีๆพวกนี้นะคะ มาฝาก ก็อาจจะเป็นแบบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้ทุกคนอาจจะเป็นอะไรเผื่อไว้ตัดสินใจเนาะ
อืม
เป็น
ใครที่อยากสอบถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที
ที่นี่เลย
่ นี่
เนาะแล้วก็สาระดีๆแบบนี้นะคะ ก็จะมาเสิร์ฟให้ทุกคนทุกวันเสาร์เนาะเราจะลงคลิปทุกวันเสาร์แล้วก็ฝาก
อืม กดไลค์
กดแชร์แล้วก็
กด subscribe กันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเห็นว่าเรื่องนี้ดีและมีสาระก็ฝากแชร์กันไปเยอะๆเลยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย